มันใหญ่แห้งมันใหญ่แห้ง อ่าพี่ซี จุดได้วางโคมกับอันนั้น แล้วได้ตัวมู่เขียนมู่พี่ซีตัวใหญ่ สบายดีทุกคนสบายดีพี่ซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเพลงหล้าน้อยสาวลาวนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตกพี่ซีมื้อนี้ก็คือเป็นมื้อวันอาทิตย์มาเลาะเบิ่งหน่อไม้ป่า เพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้กะสะบอกพี่ซี บ่อนนี้ก็คือจะเป็นแลวมองเลยมีไผจือบ่ แลวมอง ช่วงยามน้ำแห้งก็หาหน่อไม้ ช่วงยามน้ำมาก็หาป่า หาได้หลายอย่าง โอ้ตาย บอนนี้ก็คือจะเป็นบอนที่เคยมาหาน้ำแม่เลย ตอนนี้แม่นเอื้อยไพ่กับอ้ายเพิ่นหาไปก่อนแล้วพี่ซี เฮามาน้ำหลัง สนอได้มีดมาดวงหนึ่ง เพิ่นว่าอยู่แล้วมองแล้วสุดท้ายนี่ซอกหาอยู่นี่ จักอยู่ใส่หมนอ่ะ มีอยู่บ่ ยูฮู เออหลายเทื่อแล้ว Can you hear me มีใครได้ยินข่อยบ่นี่ ฮาม ป้าที่ดูเสียง อยู่ไกลแท้ โอ้พี่ซี สมพอเอิ้นยังพูดบ่ได้ยิน เฮาบ่ได้เอาแนวมาปิดหน้าปิดตาเลย
เอาไปหัว เอาตอบมานำอ้าวเฮ็ดดีบักตอบตอบ ไอ้จ้าเอ้ยหันไปบักตอบ หันอยู่ในซีโนอยู่ในซีโน
ฮะ อยู่ใส่ ใส่อันถุงใส่หน่อไม้
ตีตีดึง
ได้หลายบ่ ใส่ส่วนหน่อไม้
ที่เชียงมาอีก
ว่าหน่อไม้อยู่อันนั้นเจ้าอยู่มือป้าอ้ายเขาเครียดคักแท้
บ่เห็นไล่ซีดีซีลาซีให้เขาไปเอา มุนได้บ่ล่ะ
ได้ เสียนหาหน่อไม้เก่า
เด้
ตั้งแต่อันมีอันนอเลี้ยงน้อง แล้วก็บ่ได้ค่อยหาเลย เออ เดียดเล็บเลย <laughs> อยากได้แบบอันนั้นนะเอาแบบคือกล้องเลยนะ เขี่ยเขี่ยมังกรมันไปทางไหน โอ้หาทางสัตว์มันคือแบบ โอ้ my god
ซูมได้บ่
บ่ได้
โอ้
มันอันนั้นเนาะ
หนัง
แค่ขนาดใส่ ใส่มีดเอาแล้วก็แล้วนี่นะ
บ่ได้มันมีตัวเลือกอีกได้
มันอันนั้นทางนะคะลงไปอยู่เป็นติ
แม่นบ่
ซ้ำนั่นแหละมันบ่เลย
บ่เบียดมาเบิ่งนี่บ่
แข็งเอานี่แหละ มันแข็งสุดท้ายก็ได้เอาอยู่นี่
มีหนอสองหนอสอนกันน่ะ นี่เด้นี่ถือซับเลยบ่มันหน่อยติ
มีอีกว่ะ
ถือซับแล้วก็ยาละ
บ่แม่น
อีกหนอนึง
แบบว่า ฝนตกมาแล้วอันนั้นเลยนะ
พี่พี่พี่ เป็นกำ
เต็มกำเพิ่นว่า สอง ปลาต่อได้เห็นบ่ พวกเจ้าไปหาแต่ไสมา
เบียนเลยจักผัวพาไป
หาเลาะคูแคมหนองเบื้องนั้น
ผู้พามา ผู้พามา
แล้วก็โค้งหันกลับมานี่
ไปละได้แต่ปลายมันโอ้มันแข็งสมพอแหละอยู่เนี่ยมันบ่เด้
เด้ยังแรงหนึ่งอยู่ในนะ
เนี่ยมันแข็งมันเอาบ่ได้
ฮักก็บ่ให้เอื้อยฮักเลยบ่
หาก็รถหาก็รถ เอา
โอเคเอาเบิดเลยว่าข้างในนะตามเมียสิ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ใส่ เอาละ
ป้าดิ ตอนน้อยอยากได้หน่อไม้อะใส่แกงหน่อไม้กินแต่
หลายอยู่หน่อไม้นะเอาไปให้แล้วอีกก็ได้แล้วใส่นะ
ได้ยังก่อน
แล้วสิใส่กันข้าวปุ้น
ใช่ เขาวปุ้นกินมื้ออื่นนำกันนี่เด้
ได้ได้เหลืออยู่หลายบักหลายเนาะอยู่เพื่อนก็หลายอยู่เนาะ กับตัวนี้อีกเขาหาตื่มกันได้อยู่ เกิดสิแกล้งนำ
แกงหน่อไม้น่ะเมื่อคืนเขา
แม่นแกล้งไปกินอีกมื้ออื่น
กินบ่อิ่มเนาะ
แม่น
แกไปกินมื้ออื่นว่ะ
แม่นเดี๋ยวสิแกล้งมื้อแรกมีแต่มื้อนี้มอบเอามีให้อีแม่อีพ่อมามอบต่อ
รับ รับเฮียงลั่นแม่ตู้อยู่เพิ่นตอนนั้นมา
นี่นี่เลาะ
บอลนี่พวกเจ้าบ่ได้เบิ่งจ้ะลอง
โอ้แขนนั้นนอมันหนูมันบ่ทัน
มีแต่นอกกระสะเกิดเบิ่งนี่
อีหลามาบ่ทันเอื้อเอาเนาะคะแนนคะแนนใหญ่เฮาไปเรียนคือ
อยู่แถวอันดินตู้แฝงเอาแล้ววะ
ใช่
อยากก็
นี่เลาะแคมเบื้องนี้
เอาแล้ววะ
ท่านได้ไปมีแต่เจาะฟัง
คันดินตู้แฝงบ่ทันได้ไปเลย มีตัวนั้นนอกกระสะบักกะหลาย
แล้วก็สิไปหั่นแหละ
หามาก็แน่นะ
เพราะว่าหากับอีเมลตอนนั้น
แต่บ่ว่าก็สิไปพุ่นแหละเพราะว่าเฮาเฮาดูปลาลงหันมันซุ่มเด้ ให้อ้ายจับให้บ่ล่ะ
จำเนี่ย
ต้มต้มซ้อมต้มบ่ปอกเกลือแล้วก็ต้มบ่เกลือ
มาเอาผลงานให้ พี เอฟ ซี เบิ่งหลังจากที่เราไปหาหน่อไม้มาแล้วก็สิมาเฮ็ดปิ้งเขียดกินแลงแล้วก็ตำหมักหุ่งหรือว่าส้มตำนี้ พี เอฟ ซี เขียดเมื่อคืนนี้ไปหากับอ้าย ได้บ่หลายดอกเพราะว่ามันนั่นเริ่มเบิดแหน่ละคนหาหลาย พี เอฟ ซี เขียดที่เราได้ก็คือจะเป็นเขียดนี่ เอามาย่างกิน เขียดหยังก็เพิ่นเอิ้นเขียดโม้ พี เอฟ ซี ว่าละหลานน้อยหาก็เคยหาเขียดแบบนี้ครั้งแรกเลย ส่วนหลายมีแต่ว่าอากาศร้อนๆแล้วแบบว่าไปจับเอาหั้นได้ พี เอฟ ซี แต่ว่าไปหาแบบนี้นะยอม ยอมแนวใด พี เอฟ ซี รู้บ่ ไปหาเมื่อคืนนี้มีแต่อ้ายได้เขียด หลาน้อยบ่เคยหาแบบนี้จักเทื่อ หาแบบว่าเอาอั่นแสงโคมเยียงตาเขียด โอ้ได้อึ่งตัวหนึ่งพร้อมนี่ นี่ได้อึ่งตัวหนึ่งพร้อม พี เอฟ ซี สิมาปิ้งนำกัน ปิ้งอึ่ง ไม่เคยเห็นเลย ได้ประมาณสองปิ้ง กินกับพอดีอิ่มไปตอนทำอิฐเนาะ พี เอฟ ซี เราก็คิดว่าแม่นสิหาอั่นแบบคือหา ตอนเราไปหาเขียดกับเอื้อยกับหยังหั้นนะ ยามร้อนร้อนแล้วเราไปหานะ บ่ได้เป็นแบบนั้นเลย ไปหาเขียดหลังจากที่ฝนตกแล้วหั้น อ้ายเพิ่นแบบว่าเอาโคมใส่หัวแล้วแบบเราย่างแนมเบิ่งแสงตาเพิ่น คันเห็นแล้วค่อยย่างไป ป๊าประมาณสิบปลายเมตร ย่างไปก็ต้องได้เที่ยงอีกเดะ แต่อย่างหัวอ้ายเมื่อคืนนี้เพิ่นจ้องตาเขียดไว้ แล้วเพิ่นย่างไปแล้วแบบเพิ่นเตะสะดุดหน่อยหนึ่ง แล้วโคมปิ่นออกจากตาเขียดก็คือเขียดหายเลย ป๊า รู้สึกว่าหาเขียดแบบนี้หั้นยากก่อนหาแบบเราไปหาแล้วได้มาหั้นน่ะ เป็นเขียดน้อยที่เราหาน่ะ ตัวนี้นี่ว่าใหญ่เดะ พี เอฟ ซี นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเขียดโม้คือกัน ถือว่าใหญ่ เราเอือบเกลือเอือบแป้งนัวแล้วสิมาปิ้งเลย ปิ้งตำบักหุ่งแซ่บแซ่บหล้าน้อยได้สามตัวเมื่อคืนนี้เหลือนั้นมันอ้ายจับเบิด ต่างว่าไปเรียนวิธีหาเขียดแบบใหม่ นี่ได้หลายอยู่ พี เอฟ ซี นี่ ได้ถ่ายตอนจับไว้ให้ พี เอฟ ซี เบิ่งหน่อยหนึ่งแล้วบัดนั้นเราสิเอาลงให้ พี เอฟ ซี เบิ่งเด้อ สิมาฟักบักหุ่ง พากันไปหาหน่อไม้มา พี เอฟ ซี ฝนตกเมื่อคืนนี้แล้วบัดนี้หน่อไม้อะนะป่งว่าซั่น เกิดขึ้นมาเอาแถวว่าหน่อไม้อันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้กะซะ ฝนตกแล้วแล้วมีแต่อันนี้แหละข้อยอยากให้ฝนตกนะ ก็ญ้อนนี่แหละข้อยอยากให้ฝนตก สมว่าคองคอยอยู่ บ่ได้ตกมาแล้วมีแต่แนวให้หาให้อยู่ให้กิน คันฝนบ่ตกแห้งแล้งอยู่ก็จักสิกินอิหยัง บักหุ่งนี่หั้น ครึ่งหนึ่งของอันตำตั้งแต่มื้อนั้นพู้นแหละ มื้อพันปลา พอดียัง หน่วยใหญ่เติบ พี เอฟ ซี ตำกินกับปิ้งเขียดกินแต่เว็นเลย เขียดสุกแล้วเราก็สิตำไปกิน มันมันไข่มันหลายหลายก็เราคั่วเบิ่งนะ บ่มีว่าตัวใดสิบ่มีไข่เลยนะเขียดนี่ มีทุกตัว เป็นเขียดแห้ง สารภาพ เพราะว่า ตอนจับหั้นนะเราบ่ได้หักขาเขียด แล้วบัดนี้ ตอนเอามาคั่ว พี เอฟ ซี เขียดเต้นออก <laughs> อ้ายสิมาเห็นอ้ายสิร้ายบ่ หกตัว คันอ้ายอั่น คันอ้ายมาเห็นคลิปนี้อ้ายคือสิร้าย ออกตั้งว่าหกตัว เพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้พากันหักขาเขียด แล้วบัดนี้เราหั้นนะอยากเฮ็ดแบบว่า ถอกใส่คุ ถอกใส่คุแล้วแบบถ่ายให้เพิ่นเต้นหั้นนะ พี เอฟ ซี น้องไป น้องโดดไปแล้วตกเป็ดได้กิน โอ๊ย เสียดายขนาดเลย ทำใจ เฮ็ดหยังบ่ได้เลย เบิด ข้อยละคิดว่าแม่นกบ โอ๊ย ตาเจ้า <laughs> บักใหญ่
สองตัวนี้
ฮะ วิธีหาเขียดของอ้าย เราหาก็เคยเห็นมาหาแบบนี้ แบบว่าแยงเห็นตาเพิ่นแล้วย่างเข้าไปนะ
ตัวนี้ยับไปแล้ว
เขียดโม้ พี เอฟ ซี มาหาเขียดโม้ไปอั่น
สองตัวตัวนี้
ไปอั่น อิหยังเกาะ ไปปิ้งตำบักถั่ว เพิ่นว่าเพิ่นเห็นสองตัวไปเบิ่งนำกันเป็นแนวใด สองตัวแท้บ่
ยังเอา
ตัวใหญ่วะ อู้ หน้าอยู่ทางข้อย ตัวเดียวตัว
เออตัวเดียว
นี่นี่ตัวนั้นน่ะ หันหันหัน พี เอฟ ซี เขียดโม้ อือหือ จะ กระตุกอยู่ไสบัดนี้ทางเข้า เห็นอยู่แล้ววะ
รักตายซะ
หนึ่งเมื่อกี้นี่อยู่นะ เขียดตะปาด
บ่แม่น
ตะปาดโอ้ยลอยจับอีละ โอ้ยคอยเบิ่งกันหูแล้วเว้ย อ้ายเฮาลองจับเขียดตะปาด เอามาโซ่กล้องในดูจากบาทของเจ้าค่ะ โอ้ได้อึ่งนำ บ่เห็นเนาะ โอ้ตัวนี้ใหญ่เนี่ยเขียดอัน เห็นแล้ววะ อ๋อกระตุก ไปไปไป กล้องก็บ่อยากเห็นหุ่งไปเลยนะมันมืด
ไปละ
แล้วได้ตัวมู่เขียนมู่เรียบชี้ตัวใหญ่
มันหมู่แล้ว
ไป อ้าวกำแพงหน่วย
โอ้ยเมื่อย
มือแผ่นดินไหวอันติ
เอาอย่าง
ฮอดอยู่ไหนฮอดนครหลวงอยู่เลย สู่ของอ้ายของอ้ายของแท้ ก็ลองลาน้อยแค่แบบอ้ายยังให้แล้วเราไปจับซื่อ
เบิ่งดินจัดสรรกันเลยนะพี่น้อง
เฮ้ยบิน เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมู
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้จะไปเยอะมากเลย
ตัวใหญ่
ไปที่ต่างกัน
ตัวใหญ่พี่ซี อันนี้ตอนนี้บนยัง นี่ได้แล้วฮาย ว้าย ไปซอกหาซอกหา วางโคมไป มันใหญ่แห้งมันใหญ่แห้ง พี่ซี จุดได้วางโคมกับอันนั้น โอ้ยดินเป็นเปื้อนนี่ ว้าว ตัวเบอเริ่มเทิมเลย โอ้มือมันไปซอกหาบักทั่วมาตามกันนะ ข้างหน้าเลยเนาะ มามา ลายแบบ เหมือนเสือเลย
ง่าย
ตัวบักใหญ่อยู่ไหนคะเนี่ยค่ะ
มันแยงตา หาแล้วบินหนีแล้วมันก็ไปเลยเนาะ
โบนี่นี่อยู่ในป่านี่ควบควบบักใหญ่ ได้ยินเสียง สองตัว ว้าวสีนี้อีก ว้าว มาพี่ซีกินข้าวแลงนำกันเด้อนี่ป้าเสียงต้นเต่ามาอย่างแฮงเลยนี่ ตำมะฮุ่งแล้วก็ปิ้งเขียด เบื้องนี้หันขี้เดียดเลยขี้เดียดเล็บเจ้าของ ลองทาเบิ่ง พี เอฟ ซี บ่ฮู้ว่ามันสิแจดขนาดนี้สีส้ม ว่าสิทาเล็บอ่านลิ้นปีใหม่แต่ว่าแบบแต่ว่าใครแต่ว่าเบื้องนี้บ่ได้ทานี่ สิได้ลืบออกคือเก่าแหละ อ่ามันแบบสีแบบแปลกๆพวก มา พี เอฟ ซี กินตำมะฮุ่งแล้วก็อ่า ปิ้งเขียดนำกัน อืม อ่าเป็นตาแซ่บขนาด อืม แซ่บ กรอบเขาปิ้งแบบกรอบๆ มาครั้งแรกที่กินอึ่งแซ่บพี่สิ ต้มอึ่งหันบ่กล้ากินแต่ว่าเอามาปิ้งหั้นน่ะแซ่บ ตัวนี้หันเป็นอึ่งเผาอ่ะแม่นหรืออึ่งย่าง อึ่งย่าง ได้ตัวหนึ่ง <laughs> จับเมื่อคืนเนี่ย มันดีเนาะ คันเห็นแห้งๆจั่งซี้หั้นกล้ากินอยู่แต่ว่าคันเป็นแบบต้มส้มต้มหยังบ่กล้ากิน มันเป็นแบบตึตุ้ยๆโพด อืม หลาน้อยเปิดก่อนตลอด คันมียาเบื่อนี่คือจะไปก่อนหมู่ <laughs> อิหยังอะบ่
ตู้หัวยังบ่
อ้า <laughs> กำลังกินข้าวอยู่คัก
มั่วจังที่มั่วยังบ่มี มีไหนหมด
ๆ พี เอฟ ซี เบิ่ง อันนี้มาทำไมเนี่ย โอ้ my god เลย
เอาไปพุ่น ไปใส่น้องปลาเจ้าพุ่น
ฮะ เอาให้สิกินข้าว